สวัสดีพี่เมย์ละบานูนสวัสดีพี่โอ๊คบิ๊กรอสครับนี่อยู่กับซุปเปอร์สตาร์วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมรู้สึกเลยเฮ้ยผมรู้สึกวัยนะเร็วมากเลยนะครับเหมือนเพิ่งคุยกันไปใช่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 ที่แล้วครับใช่ใช่ครับอีกรอบแล้วใช่ใช่ครับล็อกรคลามสองศูนย์สองห้านะครับมีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ครับก็คุ้นเคย อยากสัมภาษณ์ถึงเรื่องล้อแอลาม2025ผมรู้สึกว่ามันมีหลายสิ่งหลายอยา่างเปลี่ยนไปเยอะมากเลยก่อนน่เลเนี่ยถามก่อนเลยว่าจากปีที่แล้วล้อแอลามจัดงานแบบสุดอลังการว่าสองวันติดสองวันสองวันติดอัดเต็มแบบโหเพียบเลยปีนี้เหลือวันเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นจากปีที่แล้วจน<แ>ถึงปีนี้ที่ทางวอร์มกับเครื่องวงการเมทัลผมเรียกว่าเอเชียอะไรก็ได้กับปีนี้สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เปลี่ยนไปสิ่งที่เรียนรู้จากปีที่แล้วมาคือเรื่องอะไรบ้างอะโอ้เราเราเรียนรู้หลายอย่างนะครับเยหลายอย่างเยอะมากคือคือเหตุผลหนึ่งที่ที่เราจัดเร็วขึ้นก็เพราะเราเรียนรู้จากปีแล้วแหละคืออ่าอย่างแรกคือเรื่องวินฟ้าอากาศที่เราต้องต้องดูดีๆว่าแบบอ่คือถ้าจากช่วงตุลาเนี่ยแล้วแล้วมันเป็นเอาด o o r เลยเนี่ยม,มันกันยาปะากันยาสิงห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 ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงมากสําหรับเรื่องของดินฟ้าอากาศที่มันไม่คาดไม่คาดคิด ก็เลยคิดว่าพฤษภาก็ยังอาจจะมีเสียงบ้างแต่อาจจะล็อกงานจริงไะล็อกงานจริงงานหลักของล็อกงานจริงมันเกิดขึ้นทุกเดือนพฤทธภาอยู่แล้วแต่เราไปเจอเรื่องช่วงโควิดอ๋อโอเคใช่ช่วยด้วยด้วยย้ายเนือเดือนไม่พ้นเรื่องฤดูฝนเรื่องต่างๆนาาแล้วก็เลยพยายามจะหาเวรในการกลับมาให้เหมือนเดิมที่ไม่ต้องเจอฝนไมกต้งเจออยไรทำก็เลยกลับมาเป็นเอนพฤษภาแต่ตอนนี้ดินฟ้าอากาศมันดามันดาไม่ได้มันดาไม่ได้ด้วยมดาไม่ได้ด้วยใช่แล้วก็บวกกับเรื่อง อ่าเขาเรียกอ,อะไรอ่ะอสองวันปีที่แล้วอ่ะมาเราเราได้เห็นภาพในการเมนเนจเมนต์ต่าง,าง,างๆนานาที่มันจะต้องแบบระบบจัดการหลังบ้านจัดการหลังบ้านทั้งต่างประเทศี่มาเล่นโดรนแล้วเราก็<น>เราว่าทีมงานเราก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้เยอะมากเน <TH IS> ี่เราเราเราก็ในการแฮนเดิลแบบทุกอย่างในสองวันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดเป็นกัน ปวดมัดเ็ปมันงอกขึ้นเพราะว่ามันทั้งปริมาณคนทั้งสถานที่ทั้งมันจะมีคูณมดเลยมันคูณสองอาจจะคูณสามคูณสี่ด้วยซ้ำคือมันมีเรื่องที่เราทำไม่ถูกหลายอย่างใช่ไหมฮะฟิลลิ่งคนด้วยที่แบบว่าพอพอเป็นสองวันปุ๊บเนี่ยมันพอเป็นเป็นอีกวันหนึ่งเนี่ย อยู่ลิงคนจะไม่มันเหนื่อยล้านักลบอยากพักใช่จริงจริงจริงเขาว่าว่ามันเขาน่าจะบู๊กันตั้งแต่วันแรกยู่แล้วใช่ครับแต่แต่ปีที่แล้วมาสจรรา์มากเลยครับคือวันเสาร์ที่เกิดเกิดเหตุการณ์ที่ว่าฝนตกแล้วต้องเปิดเวทีใหญ่ซึ่งหนึ่งที่โหคนแฮปปี้คน แล้วผมเชื่อว่าพี่ก็มันด้วยอะอย่างบิ๊กแอรเนี่ยย้ายย้ายเล่นเวทีที่มันแบบกระชับมิดหน่อยอะไรเงี้ยเลร์กาวมากๆเล่นกาวมากซึ่งเราเราไม่เคยเห็นภาพอะไรีที่แบบกระชับมิดแบบสุดๆมันเป็นเรื่องของมันมันมันเรื่องโชคที่ไม่ดีแต่กลับออกมาดีเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรเดี๋ยวเขาเรียกว่าในความโชคร้ายก็ยังเป็นความโชคดีอยู่อะไรประมาณนี้ผมว่าปุร์ลัคกี้เลยนะใช่ใล้แล้วมันก็กลายเป็นสมมติถ้าสมมติใครสัมภาษณ์ผมเนี่ย ผมไม่ได้พูดแต่เรื่องนี้นะเพราะผมรู้สึกว่าในการจัดงานของทุกปีของผมมันก็มีเรื่องราวแหละแต่เรื่องราวที่ทําให้ผมรู้สึกว่าผมจดจําอันนี้มันนี้คือผมจดจำาเลยใช่ผมรู้สึกผมไม่เคยเห็นภาพบิ๊กแอดที่เป็นวงเมนสตรีมใหญ่ระดับประเทศอย่างนี้มาอยู่ในพื้นอันเดอร์กราวเหมือนกับไปแบ็กทูบิสอีกครั้งแล้วมันเข้าถึงคนอะไรแบบไม่เห็นภาพอะไรแบบนี้โอ้โหแล้วมันทาให้รู้สึกพลังอ่ะพลังของการเล่นดนตรีมันกลับมาหมดเลยแล้วผมยินดูอยู่โอ้มันโตตอบกันแบบ ใช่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 แล้วไม่ไม่เชื่อว่าคนจะร้องเพลงเก่าของบิ๊กแอได้เยอะขนาดนี้อันนี้มาสักจัดมากบิ๊กไซรใช่ใช่คือเป็นเพลงที่แบบว่าบางเพลงนี่แทบจะไม่เคยได้เล่นในสาหอะไรเงี้ยเราเราพอเล่นปุ๊บนะคนร้องตามกันได้แบบร้องตามได้หมดเลยเงี้ยเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเฮ้ยจริงๆแล้วบางเพลงที่เราไม่คิดว่ามันจะทํางานมันก็ทํางานอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนหลายๆคนที่แบบอยากจะฟังเวอร์ชันนี้เหมือนกันอยากจะฟังโชว์แบบนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออจริงๆโอ้ ในวงก็ก็แฮปปี้มากเพราะว่ามันมันกลับมาผมเห็นแล้วหน้าตาพี่ๆแบบมันว่าโอ้โหใช่ใช่ใช่ไม่ผมว่ารวมถึงเด็กแฟนเพลงที่ฟังเพลงอันเดอร์การ์ด้วยนะที่บางครั้งอาจจะแบบไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ของบิ๊กแออ่ะแล้วเห็นเสร็จเขาก็ประทับใจเลยกลายเป็นแบบปีนี้ปีหน้าบิ๊กแอจะมีแบบนี้ไหมครับจะมีมันเป็นการเรียกร้องของของแฟนเพลงที่มาดูงานเลยฮะแน่นอนว่าปีนี้ได้เจอบิ๊กแอสิแน่นอนใช่ใช่ก่อนที่จะไปพูดถึงไลน์อัพทั้งหมด ที่มหศจรรย์มันอาจจะไม่หมดรแต่ว่าผม สนใจหลายหลยหลายตัวอยู่จากปีที่แล้วถึงปีนี้ดูว่าคอนเซปต์ของไนนสปีดก็คือว่ามันมีหลายๆอย่างเปลี่ยนไปจาก2วันหลือวันเดียวงานก็คือวันที่17พฤษภาคมนี้นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าความหลากหลายทางทางดนตรีสไตล์อะเน่มก uh huh. ว้างมากขึ้นครับคอนเซปต์ของปีนี้วางไว้อย่างไงคร uh, คิดว่าน่าจะก่อนที่จะปล่อยโปสเตอร์นะ uh huh. เราก็มานั่งคุยกันว่าเอ๊ ผมวันนั้นจำได้โทรหาสมัยอ์เฮ้ยตงเย์อตอนใต้ก็โทรมาเฮ้ยพี่ไม่จะเอาคอนเสิร์ตไปดี่วัดเลยก็นั่งคิดก็คิดกันอยู่เป็นอาทิตย์นะครับว่าแบบจะอะไรดีทีนี้ก็วันนั้นก็เลยแบบเฮ้ยเอยเอเราแบมองดูตัวพวกเราเนี่ยเ<ช>นี่นะทุกวันนี้เราทำไป <laughs> เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ <laughs> หันหันแค่เพื่อนหันแค่แคนเนี่ยนั่งคุยกสองคนนะครับทั้งที่แบบก็ไม่ไม่ได้เงินรายมันก็ไม่ได้มากมาย เหนื่อยก็เหนื่อยรู้ว่าแนวเพลงนี้มันก็ไม่ได้ใช่ทาร์เก็ตมันก็น้อยมันก็มีกลุ่มแค่นี้ยูนิทแบบนี้มากมันจะหาผลกําไรจากทางไหนได้บ้างเฮ้ยแล้ววันนี้เราทําแบบนี้เราเหนื่อยมากๆเลยนะพี่แต่ว่าเราทําเพื่ออะไรหรือแม้แต่ค่าเองแล้วกลับมาหาศิลปินเองเหมือนกันศิลปินหลายๆวงอ่ะที่ยังทําดนตรียังทํายังทํายังผปลิ่ผลงานอยู่อ่ะหลายๆวงที่มาเล่นในงานจากครั้งนี้หรือครั้งหรือก่อนๆนั้นเนี้ยเขาก็ไม่ได้แบบว่ามุ่งในเชิงพาณิชย์เขาต้องการที่จะสร้าง เอาว่าสร้างสรรผลงานที่เขาต้องการสร้างสารสริงานผลงานศิปปลปะที่เขารู้สึกว่าออกมาแล้วแบบเออมันมันเขาแฮปปี้ก่อนอะไรย่างเงี้ยเขาไม่ได้มองเรื่องแบบอะไรเงี้ยหรือแม้แต่วงในสเตจใจก็ตามเนี่ยที่ที่เมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันใช่ใช่อะไรเงี้ยคือเราก็เลยว่าเฮ้ยมันคือจิตวิญญาณวะมันคือจิตวิญญาณมันคือจิตวิญญาณบางอย่างที่มันมันมันยังอยู่กับ ในตัวของของของพวกเราเนี่ของของคนทำดนตรีแนวนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยเอาตั้งโจทย์ว่าเอาจิตวิญญาณเนี่ยมาเป็นตัวตัวตั้งแล้วก็ก็มีน้องๆในทีมก็มาช่วยคิดเอยเอาอะไรดีว่าอ๋อก็เป็นจิตวิญญาณที่ยังไม่ตายแะ้วกันเออที่ยังไม่เคยที่ไม่เคยตายก็เลยใช้คําว่า Undying Spirit มาต่อกันก็เลยเป็นคอนเซปต์ของของงานครั้งนี้ขึ้นมาแต่ว่าความหลากหลายทางดนตรีมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วก็อย่างความหมายอาจารย์ที่ทุกคนรอรอชมพอเห็นไลน์อัพแรกเนี่ยแบบหมายถึงว่า พอเห็นรายชื่อเอาแค่รายชื่อนะครับสําหรับผมเนี่ยการกลับมาของพี่คิดอย่างเงี้ยพี่คิดดอนผีบินอย่างเงี้ยคือก็มหาจันเรื่องแรกแล้วอันนี้ผมก็ตัดใจมาแรบครับอย่างพี่คิดอย่างเงี้ยหรือว่าบาร์บี้ ที่กลับมารบบว่าถือว่าวงเมนสตรีมแต่ว่าคนคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยจะทราบดีอย่างเ่อเปล์เนีับทุกคนจะรู้ดีว่าสายสายโหดจริงจริงเพลเคือเป็นโป่งที่เล่นครั้งแรกเลยของขอาลาบใช่ใช่แต่ว่าคือถ้าเป็นสายตาคนนอกให้ดูแบบวงเด็กๆนะตอนนี้ก็เป็นทรงยางแบ๊กอะไรใช่คนที่ไม่ทันอย่างครั้งแรกๆหรืออะไรเงี้ยหรือว่าไม่เคยเห็นเพลเปย์มาก่อนเนี้ยได้เห็นครั้งนี้แหละที่แบบโชว์ อภิญาณใช่ไหมครับอย่างบาร์บี้อย่างเงี้ยโอเคเรายัางเห็นพี่ๆเขายัางพอออกมาบ้างหรืออะไรเงี้ยแต่กับพี่คิดอย่างเงี้ยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับอันนี้ผมว่าคือคือไลน์อัพใหญ่คือต้องบอกว่า ดอนถ้าเปรียเคีือบสายอนุสาวรีย์ดอนพีบินคือผู้สร้างครับบุกเบิกตั้งแต่ปรับหูขับรถใช่ขับรถขับรถไ่ขายเทปที่งานเมาริกาอะไรเงี้ยใช่ี่วิศ์พี่คิดพี่ใช่มาใช่ฟงครับครั้งนี้ทําไมมันเกิดอะไรขึ้นถึงแบบพาพี่คิดกลับมาได้คือเอาเท้าความไว้แล้วกันว่าคือผมเ่คือพี่เจมเนี่ยฮะที่เป็นซาวด์จูเนียให้กับบิ๊กแกร์เนี่ยแกคือคนที่มีส่วนร่วมในการมิกแล้วก็แท็กกิ้งอัลบั้มผมไม่ได้จะอัลบั้มโลกมืดด แล้วก็แกก็เลยมีความสนิทสนมกับทางทั้งพี่พี่ศักแล้วก็พี่พคิดนะฮะคือแล้วแล้ว,ลวพี่พี่พ,พี่พี่เจมเนี่ยก็ก็จะพี่คิดเนี่ยจะแวะมาหาพี่เจมอยู่บ่อยผมก็จะเจอพี่คิดอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาไปเชียงใหม่ก็เราก็จะเจอพี่พิมพิศักอะไรเงี้ยแล้วก็เคยนั่งคุยกับแกกินดื่มแล้วคุยกันไปเที่ยวที่ร้านแกอะไรเงี้ยก็เลยเริ่มแบบรูบ้จักกับแกแล้วก็เจอเจอพี่ๆเขาบ่อยบางขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีวันเหมือนตอนนั้นเราไปเล่นที่น่าจะเล่นที่ที่เชียงรายไหมครับแล้วก็วันนั้นนะ่ะพี่พี่คิดแวะมา mm hmm. ดูพิกแอสผมก็เลย <laughs> ถามไป <laughs> ว่า <laughs> พี่ครับสนใจมาเล่น ถ้าพี่มีอะไรพี่อยากบอเอออยากเลหรือมีอะไรที่แพี่อยากเล่นอยากเล่นไหมพี่เงี้ยที่ที่งานล็อกลราบเนี่ยแกก็บอกจริงๆเราก็กําลังคิดอยากจะกลับไปทาทาเพลงอยู่นะอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เราก็คุยกันแค่นั้นฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็ผมก็เหมือนชวนไกลๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าคิดว่าแกจะเอาจริงจนกระทั่งวันที่เราประกาศปล่อยโปเตอร์เอ้ยหรือประกาศประกาศว่าเราจะเลิกเราจะจะมีวันอะไรเงี้ยวันงานวันนี้เลยแกก็ ไลน์มาหาผมเลยว่าเอางานทำไมเริ่มเดียวปีนี้อย่างตั้งตัวไม่ทันเลยนะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็พี่ก็บอกเออเนี่ยเอองั้นงั้นเราเดี๋ยวขอเราขอรวบรวมทีมก่อนนะอะไรเงี้ยแล้วแกก็ให้คําตอบอีกวันนึงแกก็ให้คำตอบแบบว่าแกตอนนี้แกรวบรวมทีมได้แล้วแล้วก็ก็บอกว่าเนี่ยแกทําแกแกจะแกกำลังจะเริ่มซ้อมแล้วก็อยากจะเล่นงานนี้มากๆคือผมก็รู้สึกว่าเอ้ยแกแกแก แกกลับมามีแพชชั่นอีกครั้งที่จะอยากจะมาทำอะไรที่มันสนุกสนุกอะไรเงี้ยเพราะแกบอกว่าแ,แกแกคิดถึงการเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็การทำดนตรีมากๆอะไรเงี้ยแกก็เลยบอกว่าเอองั้นงั้นขอพี่เอาด้วยแล้วกันในนามคิดใช่ครับปีปีต่อไป <c oughs> อย่าลืมดูมเดย์ก็จริงก็ต้องชวนอยู่ว่าก็ถามพิศสาก็อยู่อะไรเงี้ยว่าไปไปได้ไหมอะไรเงี้ยแกก็ ไม่รุนกันแกวต้องรอใช่ใช่กวีนี้ก็หวังว่าหวังว่าพิศักดิ์จะมาเที่ยวที่งานด้วยแต่แต่เนี้เราต้องชี้แจงด้วยว่าอ่ไม่ได้ไม่ใช่มาทั้งวงดอนพีไม่ใช่มาทั้งวงนะใช่ใช่ใช่เป็นพี่คิดดี่อดีตอดีตอดีตสมาชิกวงดอนพีใช่ครพามาโชว์ในงานนี้ด้วยแต่ส่วนน้พี่คิดจะเล่นเพลงอะไรต้องรอต้องรอต้อองรซื้อบัตรซื้อบัตรซื้อบัตรในงานครับก็อาจจะมี แฟนของดอกพิมพ์หลายคนที่เข้าใจผิดอะไรเงี<ม>้ยแต่ว่าเราก,<ม>เราก็เราก็ประกาศชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่าแต่ป <นะ S 2> เจนะครับทิดดอนปีบชินด,ดอนินใช่ครับเป็นซ i ยโปรเจกต์อันนี้ครับทีนี้รูปแบบของปีนี้มันต่างจากปีที่แล้วปีนี้ผมเอ้ยผมเปิดมาอ้าวเห็นลายส่งมาอ้าวมีเพิ่มง่อไปหนึ่งเวทีเป็นสี่เวทีครับ มันคืออะไรบ้างครับพี่จากจากมเมจริงๆอย่างไปที่แล้วมันก็มีพวกยังบัตรเลยใช่ไหมครับแต่ปีนี้แ็แอบเสียดายเสียดาจริงๆเราอยากมีเวทียังบัตรมากแต่ด้วยเวลาที่เราต้องคอนโทรลวบคุมเวลาให้มัได้ตามที่ทางสอนอหรือว่าทางเขตพื้นที่เขากําหนดไว้ ไอ้เมั่นจบเที่ยงคืนนะมันเกินนี้ไม่ได้เราเลยต้องยอมต้องยอมตัดพอด้วยศิลปินแต่ละวงแต่ละวงที่เขาเขาเรียกเราอยากจะเอามานําเสนอในในปีนี้มันเยอะมากๆเกือบห้าสิบใช่ครับห้าสิบห้าสิบวงประมาณห้าสิบวงคือเราอยากได้ทั้งแนวพังแนวฮาร์ดคอร์แนวอะไรอะโฟติบล็อกเนี่ยคือเราอยากได้ไอดอลอะไรเงี้ยมีหมดไอดอลที่อยู่ในในงานเนี้ยเราก็เลย ต้องยอมอ่ะต้องยอมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวขอปีหน้าแล้วกันปีหน้าแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยจะพ็มีเด็กเด็กหลายคนถามมาเยอะว่าปีนี้จะมียางบัตรอีกหรือเปล่าเราก็ตอนแรกก็โหมันมันแน่นจริงจริงๆ่งว่าถ้าปีหน้ามันมีโอกาสและเวลาที่มันเหมาะสมก็อยากจะมีอย่เงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่นะใช่ใช่ครับมันก็เลยเนี่ยกลายเป็นว่า ปีนี้ต้องมี4ี่เวทีเพราะเราเอาวงทั้งหมดของปีที่แล้วอะมาอยู่ในวันเดียวมันเลยต้องมี4ี่เวทีเพื่อที่ให้ทุกคนได้มีที่แสดงออกแต่ฟิลลิ่งเขาอาจจะเป็นแบบเหมือนเวทีแบบคือผมอ่านันนั้น่ะผมรู้สึกว่าผมอยากกลับไป back to basic back to basic คือตอนที่ วงแนวพวกอันเดอร์กราวเนี่ยแม่งไปเล่นแบบตามแบบบังกระเพือเลยเต็ตีเลยแบบเต็เลยยากดีแบบนั้นนะพี่โอ๊คทำกลับมาได้วะแบบนั้นทำทุกเวทีมีความเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่งคุยสุดท้ายมันก็ทำแบบแบบนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเนี่สี่เวทีครับเต็มๆเลยตั้งแต่ส0บโมงประตูเปิดสิบโมงเริ่มตั้งแต่สิบเอ็โมงถึงเที่ยงคืนอ้โหแน่นแน่นอนดีแล้วดูจนจบแบบสันใจมากทีนี้พออย่างปีที่แล้วเนี่ยมันจัด2วัน กิจกรรมเต็มไปหมดเลยรบ mm. ลอบๆงานใช่มีมแต่ก็เดินดูสนุกนะครับก็คือมีบูธขายของขายเสื้อปีนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง mm. ปีนี้จริงๆก็จะไม่ได้ต่างกับปีที่แล้วมากครับคือแต่เราแค่ทําให้มันดูเป็นโซนขึ้นอ่าจะดูเป็นโซนขึ้นเช่นอย่างปีที่แล้วในโกดังมันก็จะเป็นสเตจเป็นเมทีสเตจใช่ไหมครับเราก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ทําเป็นโกดังแล้วก็จัดให้มันดูเป็นธีมขายเมอร์ชชนไดายทำทางเข้าเข้ามาให้รู้สึกว่าอีนี่เป็นโซนวงทั้งหมด จะมาขายของในนี้ทั้งหมดวงที่มาเล่นในงานนี้ทั้งหมดแล้วก็มีบูธของสปอนเซอร์ขออองสปนเซร์แล้วก็บูธอาหารทุกอย่างจะให้มันอยู่เนี้ยโดยที่ทุกคนไม่ต้องร้อนไม่ต้องกลัวอะไรไม่งั้นไม่งั้นทุกคนจะเดินแบบนั้นใช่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 ครับแล้วก็ร้านค้าก็จะร้อนนิดเพราะว่าปีแล้วร้านค้าร์เป็นันค้าร์อยู่อยู่ข้างๆอยู่ด้านนอกเลยใช่ออะไรย่างเแล้วก็เลยอาจจะมาข้างในแล้วก็เอาพวกพัดลมไอ้น้ำมาเพื่อให้เป็นซัพพอร์ตให้มาดับเอารองรับคนที่อยากจะพักเหนื่อยหรือยิ่งอยากจะเดินซื้อของก็ยัอยู่ในนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วส่วนบรรยากาศรอบนอกก็อยากให้มันเป็นบรรยากาศของงานคอนเสิร์ตจริงๆให้คนได้สามารถเดินเลือกดูตามเวทีได้จริงๆส่วนจะมีอีเวนต์อะไรเพิ่มเดี๋ยวต้องรอดูอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้มันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ใช่งรอใชบัตรเนี่ยซื้อที่ไหนอะไรยังไงได้บ้างครับ คือจริงๆบัตรรอบ e อ r ร y b i r เบมันโซเออกไปแล้วฮะใช่รอบรอบแรกรุ่นเร็วมากใช่ใผมก็งงเหมือนกันมหัศจรรย์มากตอนแรกเราก็แอบเป็นกังวลคือว่าเอ๊ะทุกปีมันจะมันมันจะไม่เยอะขนาดนี้ครับมันจะไม่เยอะขนาดนี้ไม่เยอะขนาดนี้เราก็งงเอ๊ะปีพรอมเป็นวันเดียวมันจะได้ไหมวคือคิดทํากันบ้านคุยปรึกษากันกันบ่อยมากแต่สุดท้ายมันออกมาแบบเฮ้ยพี่เราปล่อยเออร์ลี่เบิร์ดเออริเบิร์ดวันแรกสามพันแม่งได้หมดเลยพี่หมายความว่าเฮ้ย ตกใจเหมือนกันครับตกใจตกใจเหมือนกันเราเราเองก็ไม่คิดว่าตอนแรกตอนเช้าเลยอ่ะโอ้ตอนโชมาพี่แม่งน่ๆยังไงเพี่เลยเพิ่งรู้อ๋อเขาคงจะติดสายเขายังไม่รู้เราถ่ายกันเช้าจนสุดท้ายแบบจนมาตอนช่วงสายเนี่ยโอ้โหที่บัตรเดินเเราตกใจเลยว่าเฮ้ยโอ้โหคนเข้ามาซื้อกันเยอะมากเลยว่ะพี่แล้วคือทาร์เก็ตคือเป็นเด็กอายุที่น้อย น้อยขึ้นด้วยสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบอะไรแบบมากันเยอะอย่างเงี้ยล้วก็การเป็นเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยสงสัยเขาคงอยากฟังเพลงล็อกมากขึ้นมั้งเด็กเปิดมากขึ้นอะไร่เงี้ยครับก็รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกว่าเป็นกําลังใจให้ผมกับพี่โอ๊คเริ่มมีกาลังใจในการทำงานคือมันางวันนั้นเรารู้สึกว่าเออมันสิ่งที่เราทํากันมาเป็นเวลาหลายปีเนี่ยมันมันก็เริ่มเห็นเห็นภาพอะไรบางอย่างแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราคิดว่าจากที่เริ่มกันเป็นร้านเล็กๆเงี้ยจนมาถึงทุกวันนี้ ตอบรับมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าว่า,วามัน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 จะเป็นผลดีกับกับศิลปินที่ผลิตผลงานแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยที่ที่จะเป็นพื้นที่สำหรับเขาได้แบบว่ามีม,มีมีที่ลงอะไรเงี้ยคือคมันเหมือนสตัมป์ตาล็อกลามปรับออกไปอะไรเพาะโอเคแล้ววงใหม่ๆก็ไปแล้วก็ผม ผมเห็นว่าแบบว่าสถานที่เนี่ยก็ยังใช้สถานที่เดิมครัใช่ไหก็คือท่าเรือโคดังคงเตยใช่ไหมก็ไปง่ายมากเลยไปง่ายมากเดี๋ยวรอดูเดีชาวล็อกชาวล็อกชอบที่นี่ครับมันมันเป็นมันเทคเจอร์มันมีมันดีมันดีบรรยากาศมันมันคือเข้ากันใช่ผมบอกได้เลยเวลาตอนตอนขอช่วงแบบอะไรนะช่วงเวทีใหญ่เริ่มเปิดมันจะแบบ เนี่ยเนี่ยคือนี่คือสิ่งที่เราเคยดูแบบออสเฟสที่เราเคยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ดิบๆแล้วมันจะมีมีกัแนะครับพวกเหมือนโกดังเหล็กอะไรว่างมางะไร่ใช่รผมว่าตอนที่ผมเห็นภาพนั้นผมมันเหมือนโอ้โหคนนั่งตรงโกดังฝั่งนี้มันเป็นเหมือนเดินเขามันมีอะไรแบบอะไรแบบความรู้สึกแบบนั้นเลยอ่ะวันอาทิตย์ตอนนั้นนในวันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหอากาศบรรยากาศดีมากับรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากคือมันเหมือนผ่านพายุอากาศเย็นสบายแล้วก็นั่งดูแล้วก็เห็นพระอาทิตย์มันตกอย่างเงี้ยท้องฟ้ามันแบบเออมันก็คิดว่าอยากจะได้ซีนแบบนี้อีกในในปีนี้ฮะและปีต่อๆไปแลวปีต่อๆไปแล ก็ซื้อบัตรได้ที่ไหนบ้างครับตอนนี้ตอนนี้ถ้าจะซื้อบัตรก็คือเข้าไปทางเว็บทัตทิเกต ของเซเว่นนะครับเซเว่นดวก็คือเข้าไปได้เลยแล้วก็สามารถกดเข้าไปที่งานล็อกอลามได้เลยจริงๆบัตรแค่จะหมดแล้วบัตรพรีเซลจริงๆจะอย่างงยังต้องบอกมาๆอ๋อกม่า็คือผมอกแค่ต้องบอกอย่างต้องบอกอย่างบ่างๆต้องบอกอย่้องบอกอย้อบอกย่างอบอย่าชๆออย่าชะล่อใบอยางคนทีย่าง้ออย่าง้อย่าย้องบอกอย่างๆต้องลอกอบอก่งๆงผลเลย่อเชื่อ่าหลังบานอ่าทักมาหลังบ้านของๆองออย่างออกอามอะมอกอยูาซื้อไม่ท่างๆ้อไม่าันคือแบมก็แบบ ก็อยากจะช่วยนะแต่มันมันทำไม่ได้จริงๆอ่ะเราวางระบบจัดการาเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะจำนวนคนเราก็ต้องจํากัดครับเพราะว่าถ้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 าเยอะกว่านี้มันมันล้นมันล้นครับมันล้นนล้นระบบจัดการต่างๆนานามันจะดูแลไม่ทั่วถึงผมไม่อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่แน่นอนว่างานนี้งานงานสายอย่างเงี้ยทุกงานเราก็ลามที่ผมเห็นทุกๆปีเนี่ยไม่มีตีกันแน่นอนไม่มีไม่มีแน่นอนครับคือโมจะได้เห็นว่าทําชาวล็อกจริงๆอเงี้ยนะของแท้นะครับก็ติดต่อซื้อบัตรเซเว่นเลเวได้เลยใช่ครับ ไปกดไปดูในลิงก์ได้เลยทั้สิ้นได้เลยแต่อันหนึ่งเนี่ยผมผมเรียกว่าผมต้องขอบคุณลอกกลาม,มากเลยคือคือในใจรู้สึกว่าแบบโอ้มันอิม่มเอมมากกับการที่ว่าลอกกลามเป็นผู้บุกเบิกที่แบบว่าคือเป็นคนที่กระเรื้อให้วงการสายเมทัลหรืออันเดอร์กราวเนี่ยมันโผล่ขึ้นมาทําให้ผมผมเรียกว่า,างี้เลยแล้วกันมันสามารถกระจายไปตามหัวเมืองทั่วไทยได้อะ่ะ ภาคใต้ใช่ไหมครับบีสานหรือว่าภาคเหนือเนี่ยมันเริ่มมีแบบกิจกรรมมีวงวงใหม่ๆเข้ามาหรืออะไรเงี้ยหรือว่าหลายๆวงเนี้ยที่แบบฝากข่าวส่งมาในกีตาร์ไทยเงี้ยเออเราเห็นว่าเอยมันน้อง,องๆเขาเริ่มแบบแบบบูมขึ้นมาเออเราก็เราก็ดีใจนะถ้าถ้าได้เห็นแบบน้องรุ่นใหม่อ่ะที่แบบสนใจแนวนี้ด้วยคือเราถามว่าปับจุบัว่าแนวนี้มันมันคนเล่นเยอะไหม จริงๆเยอะนะครับอาจจะเยอะคนฟังเยอะกว่าคนฟังอีก <laughs> ใช่ใช่แต่ว่าแค่แบบว่าโอเคละมันมันอาจจะเป็นด้วยดนตรีที่หนักมันอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ไไดฟังไ,ได้บ่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเชื่อว่าแบบว่าเออยังมีน้องๆที่เก่งๆอีกหลายคนอ่ะที่ที่แอบทําผลงานอยู่แล้วก็ยังอยากจะปลดปล่อยสิ่งที่เขามีของอยู่อะไรเงี้ยเออก็คิดว่าแล้วก็ดีใจครับถ้าถ้ามันส่งให้แบบน้องๆเขามีกำลังใจที่อยากจะเลยผลงานเพิ่มเติมอะไรเงี้ยได้ต้องรอ <ๆ S 2> <ๆ S 1> ดูปีต่อๆไปว่าแต่ผมเชื่อ พี่เมพี่โอ๊กเนี่ยจัดให้น้องๆแล้วล่ะแต่แค่รอจังหวะเหมาะสมรอจังหวะเหมาทีเนี้ยนอกเหนือจากล็อกกัลามแล้วเนี่ยสิ่งอันหนึ่งเนี่ยที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับที่ที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือคือวอร์มทําได้มันมันเป็นจุดที่แบบว่าขอสายเฉพาะทางมากๆเลยอไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้อย่างล็อกวอร์มใช่ไหมอันนี้คือ สิ่งที่วอมทำก็คืออย่างที่ไม่นานผ่านมาเนี้ยมีนานช่วมีนาแบบมันมหาสารมากที่ที่รวมแบบซีรีฟูลบิกแอสบอ,อดีสส้สแลมต่างๆนะพิเศษเราบรนูนเข้ามาอยู่รวมกันอะไรเงี้ยที่น่าทึ่งคือคนดูนั่งดูยันจบอใช่ครับนั่งดูยันจบเลยอ่ะอันนี้คืออีเวนต์หนึ่งที่จัดวอมอันนี้ ทีนี้คําถามก็คือว่าตอนต่อไปเนี่ยเราจะได้เห็นอะไรมาสัจจันร์ล็อกวอครั้งที่สองสามสี่ผมว่าเชื่อมีมีอยู่แล้วเขามีโปรเจกต์เตยมเวลาครับเชื่ออยู่แล้วอันนี้นี่ก็คุณช่วพี่โอ๊เนี่ยก็ร่างคุยกันเนี่ยมีแน่นอนครับปีหน้าปีหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามาสัจจันร์ว่าปีต่อไปแล้วผมเชื่อว่าพี่สองคนเปิดตัวขุนพลมาแล้วอ่ะคือแม่ทัพใหญ่มาแล้วอ่ะแม่ทัพใหญ่พี่โปเนี่ยบางทีเราอาจจะได้เห็นแบบว่าใช่ไหมโอลานหรือว่าอะไรเงี้ยรวมกับ หรือไอหรือว่าหลายๆวงแล้วมันดูบิ๊กอาร์ตอะไรที่มันไม่เคยได้เจออย่างเงี้ยหรือว่าได้ได้ดูเบบเวอร์ชั่นแบบดังแมวเนี่ยวันวันนั้นอยู่ข้างเวทีดูพี่โป่งนี่ก็ขนลุกแล้วครับโอ้ยผมก็ขนลุกพี่ผมนั่งดูอยู่ว่ามาสะจันมากก็ต้องรอดูนะครับอีกหนึ่งอีเวนต์ใหญ่ที่ที่เรียกว่าคือวอมีทั้ง เมนสตรีมแล้วก็มีทั้งอันเดอร์กราวมีทุกอย่างนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มาัาจย์มากคือวอร์มยังเปิดออฟฟิศตัวเองเป็นไลฟ์เฮาส์เล็กๆอันนี้น้อยคนรู้อ่าใช่ใช่แต่ตอนเนี้คือถ้าใครอยากจะมาเล่นที่นี่ทำาไงบ้างครับพี่ก็ติดต่อมาทางทางเพจวอร์มได้เลยเพจวอร์มได้เลยแล้วก็เราพยายามเราเข้าใจนะว่าหลายๆวงที่ทำเนี่ยเวลาไปเจอไลฟ์เฮาส์ที่บัจเจ็ตเปนแพงสูงเราก็พยายามจะลดคอสแล้วก็ เอาเครื่องตีที่มีเราอาจจะไม่ใช่แบบไรเฮา์ที่มันเพอร์เฟกแต่ว่าอย่างน้อยมันมีพื้นที่ที่เราก็สามารถใช้งานได้นะแล้วก็จอดรถก็เยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็วกมาง่ายอะไรเงี้ยก็ออฟฟิศวอร์มอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าก็ก็เปิดไว้เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้แบบว่ามันเหมือนกับเป็นห้องซ้อมของ,อข,องของวงอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ตรงนั้นเป็นที่เป็นเป็นพืน้นที่สําหรับวงที่เขายังไม่มี คอสเยอะมากแล้วก็อยากจะทําอะไรเป็นปาร์ตี้มินิคอนเสิร์ตเล็กๆอะไรเนี้ยใช่เพื่อแบบว่าเขาเขาจะได้เขาจะได้รู้สึกว่ามันไม่มันไม่มันไม่เยอะไปสำหรับการลงทุนของเขาแล้วก็แล้วก็จำนวนคนก็สมมติสิบยี่สิบคนก็ก็ก็ดูโอเคแล้วเกอบเต็ม้ห้าสิบคนนี้ก็ดูแด่แล้วนะอะไรเงี้ยก็ก็เลยคิดว่าะถ้าที่นี่มันเป็นพื้นที่เปิดสําหรับทุกคนที่อยากมาใช้ได้อะไรเงี้ย ก็ก็จะก็จะดีเลยครับก็เดี๋ยวผมลงให้ติดต่อไปเลยครับที่วอมมีอะไรลองถามวอมเลยก็บอกได้เลยในในเพจวอมรอไปซื้อบัตรกันได้นะครับจริงๆซื้อได้เลยเนี่ยเดินออกไปเซเว่นเลเวลเนี่ยยี่สี่ชั่วโมงซื้อได้เลยรับเราก็ลามช่วยสนับสนุนวงการอันเดอร์การ์เมืองไทยเพื่อที่ว่าให้อันเดอร์การ์วเนี่ยกระเพื่อนไปถึงวงต่างชาติซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยปีนี้จริงๆมันจะต้องมีวงต่างชาติเข้ามาละแต่ด้วยความแบบ คาดเคลื่อนอะไรบางอย่างแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมีแน่นอนเพราะว่ามันเริ่มเข้ามาแล้วบอกเลยว่ามันเริ่มเข้ามาแล้วล็อกลามเดี๋ยวรอดูได้เลยครับมันเริ่มเข้ามาแล้วครับก็รอชมกันดูนะครับว่าเป็นยังไงกับล็อกลามนะครับเทปนี้ขอบคุณพี่โอ๊คพี่เมย์มากเลยนะครับขอบคุณไทยมากๆเหมือนกันเช่นกันครับที่คอยผลักดันร็อกลามแล้วก็ผลักดันวงการดนตรีเพลงร็อกพยายามครับพยายามนะรอชมนะครับก็ ซื้อบัตรได้นะครับบัตรราคาเท่าไหร่พี่เมย์บัตรราคาตอนนี้ถ้าซื้อตอนนี้พรีเซลจะอยู่ที่พันหกร้อยบาทโอเคแต่ถ้าซื้อหน้างานสองพันบาทแต่ก็ไม่รู้ว่าหน้างานจะมีเงินเหลืออยู่ไหมล่ะอ่ารีบไปจองครับสิบเจ็ดเนี่ยใกล้แล้วครับใช่ใกล้ลวครับถ้าไงเทปนี้ผมพี่เมย์พี่โ๊กลาไปก่อนนะครับแล้วรอชมว่าเทปหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ศิลปินท่านไหนครับเทปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ